สิ่งที่มีอยู่ในอุทรชื่ออุทริยัง อาหารใหม่หมายเอาสิ่งที่กินดื่มเคี้ยวลิ้มเข้าไปอุทริยะนั้น โดยสีมีสีดังสีอาหารที่กลืนเข้าไปโดยสันฐานมีสันฐานดังข้าวสารที่บรรจุหลวมๆในผ้ากรอง โดยทิศเกิดในทิศเบื้องบนโดยโอกาสตั้งอยู่ในอุทร อวัยวะที่หุ้มไส้คล้ายโป่งผ้าที่เกิดขึ้นตรงกลางผ้าเปียกน้ำที่คนรวบทั้งสองข้างเข้าชื่อว่าอุทร ข้างนอกเกลี้ยงข้างในเป็นดังผ้าซับฤดูที่เปื้อนเหลวเขาห่อเศษเนื้อไว้แม้นจะกล่าวว่าข้างในอุทรนั้นเป็นดังข้างในของผลขนุนละมุดดังนี้ก็ชอบ มันเป็นที่ที่หมู่หนอนอันมีแตกต่างกันถึงสามสิบสองตระกูล มีชนิดพยาธิปากขอชนิดพยาธิตัวกลมชนิดพยาธิเจียนตาลชนิดพยาธิตัวจี๊ด ชนิดพยาธิตัวแบนชนิดพยาธิเส้นด้าย อย่างนี้เป็นต้นอาศัยอยู่กันคลาคล่ำเป็นกลุ่มๆไป ซึ่งเมื่อของกินมีน้ำและข้าวเป็นต้นไม่มีอยู่ มันก็จะพลุ่งพล่านกันไปให้ระงม พาการตรงเข้าเล่นงานเหนือหัวใจและเมื่อเวลาที่คนกลืนกินอาหารมีน้ำและข้าวเป็นต้นลงไป มันก็จะพาการชูปากตะลีตะลานเข้าแย่งอาหารที่คนกลืนลงไปแรกๆสองสามคำ อุทรไรเล่าเป็นดุจเรือนคลอดวัจกุฏโรงพยาบาลและสุสานของหนอนเหล่านั้น ในอุทรไรเล่าของกินมีน้ำและข้าวเป็นต้นมีประการต่างๆที่แหลกด้วยสากคือฟันคลุกด้วยมือคือลิ้นกล่าวด้วยน้ำย่อยคือเขระเลวทันทีนั้นมันกลายเป็นของปราศจากความถึงพร้อมแห่งสีกลิ่นและรสเป็นต้นไป ดูประหนึ่งข้าลงได้ของช่างหูกและรากสุนัขลงไปแล้วน้ำดีเสมหะและลมกลั้วเป็นไอขึ้นด้วยกำลังสันดาปแห่งไฟในอุทรอากวนไปด้วยหมู่หนอนปล่อยฟองและต่อมขึ้นข้างบนเรื่อยถึงซึ่งความเป็นขยะเป็นของเหม็นและน่าเกลียดอย่างยิ่งตั้งอยู่อุปมาเหมือนเมื่อฝนเม็ดหนาตกลงมาในหน้าแล้ง ซากชนิดต่างๆจับแต่ปัสสาวะอุจจาระท่อนหนังท่อนกระดูกท่อนเอ็นน้ำลายน้ำมูกและเลือด ที่น้ำฝนพัดพามาตกลงในแอ่งโสโครกข้างประตูหมู่บ้านพวกจันทานแล้ว ผสมเข้ากับน้ำโคลนสองสามวันก็มีหมู่หนอนเกิดแล้วเป็นไอขึ้นด้วยกำลังสันดาปแห่งแสงแดด ปล่อยฟองและต่อมขึ้นข้างบนเรื่อยสีเขียวคล้ำเหม็นจัดน่าเกลียดถึงซึ่งความเป็นรูปไม่น่าเข้าใกล้ไม่น่าดูเลยตั้งอยู่ จะกล่าวใหญ่ถึงความเป็นสิ่งน่าดมหรือน่าลิ้มเล่าฉะนั้นแม้เพราะได้ฟังเรื่องอุทรไรเล่าความเป็นสิ่งไม่น่าพอใจในของกินทั้งหลายมีน้ำและข้าวเป็นต้นก็เกิดได้จะกล่าวใหญ่ถึงความไม่น่าพอใจในของกินอันเกิดขึ้นเพราะได้พิจารณาดูด้วยปัญญาจักษุแล้วเล่าอันหนึ่งในอุทรไรเล่าของกินมีน้ำและข้าวเป็นอาทิที่ตกลงไปแล้วย่อมถึงความจำแนกออกเป็นห้าส่วนคือตัวสัตว์กินเสียส่วนหนึ่งไฟในอุทรเผาไปเสียส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นปัสสาวะส่วนหนึ่งเป็นอุจจาระส่วนหนึ่งถึงซึ่งความเป็นรสไปเพิ่มพูนโกฏาสะแห่งร่างกายมีเลือดและเนื้อเป็นต้น โดยตาตอนอุทริยะนั้นกำหนดตาด้วยกระพุ้งอุทรและด้วยส่วนของอุทริยะเองด้วย